อวสานเรื่องราวของสินมั่นคงประกันภัย หลังโดนคำสั่งตรงจากกระทรวงการคลัง เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money ครับเว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วครับยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมก็ฝากทุกคนนะกดเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราในอนาคตด้วยนะครับในที่สุดครับเรื่องราวอันยาวนานของสินมั่นคงประกันภัยเนี่ยก็เดินทางมาถึงจุดจบสักทีนะครับเมื่อล่าสุดครับวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับเพจทางการของคปภ.ครับหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยได้มีการประกาศออกมาครับว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังเนี่ยได้มีคำสั่งนะครับให้มีการเพิกถอนใบอนุญาตประกอบธุรกิจประกันภัยของบริษัทสินมั่นคงประกันภัยครับพูดง่ายๆเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสินมั่นคงประกันภัยเนี่ยจะไม่สามารถประกอบธุรกิจประกันภัยได้อีกแล้วนะครับเพราะเขาทำธุรกิจประกันภัยเนาะแต่โดนเพิกถอนใบอนุญาตไปแล้วขายประกันไม่ได้นะครับก็เท่ากับว่าบริษัทเนี่ยมาถึงจุดจบนะครับและจะต้องปิดกิจการเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่มีบริษัทปิดกิจการไปแล้วนะครับซึ่งเหตุผลหลักๆครับที่เกิดการเพิกถอนใบอนุญาตของสินมั่นคงในครั้งนี้ครับในประกาศของคปภ.เองครับก็มีการให้เหตุผลครับผมสรุปมาให้ 3 ประเด็นหลักๆนะครับข้อแรกนะครับก็คือว่าสินมั่นคงประกันภัยตอนนี้นะครับมีอัตราส่วนความพอเพียงของเงินกองทุนเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยอยู่ประมาณ 140% นะครับแต่ของสินมั่นคงเนี่ยอยู่ที่ติดลบ 405% อีกข้อครับก็คือว่าสินมั่นคงครับมีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินด้วยนั่นเองนะครับและข้อสุดท้ายครับก็คือว่ามีการให้โอกาสครับบริษัทสินมั่นคงเนี่ยเพิ่มทุนแล้วนะครับหานักลงทุนมาลงทุนแล้วแต่สินมั่นคงก็ทำไม่ได้ในระยะเวลาในหลักปีเลยนะครับก็ยังทำไม่ได้นะครับซึ่งโดยเหตุผลต่างๆในลักษณะนี้ครับก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้ประชาชนนะครับหรือว่าลูกค้าปัจจุบันของสินมั่นคงเองเนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นก็เป็นได้ไม่ว่าจะเป็นประกันโควิดที่เสียหายไปแล้วนะครับประกันรถยนต์หรือประกันอื่นๆก็อาจจะเสียหายตามมาในวันนี้ครับก็เลยเกิดการอวสานของสินมั่นคงนั่นเองครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะถามนะว่าแล้วจะต้องทำยังไงต่อนะครับลูกค้าที่เดือดร้อนครับจากสินมั่นคงนะเป็นเจ้าหนี้หรือว่าเป็นเรียกว่าเคลมแล้วยังไม่ได้เงินของสินมั่นคงเนี่ยจะต้องทำยังไงมีขั้นตอนยังไงต่อตามนี้เลยครับทั้งประกาศของคปภ.เองครับก็ชี้แจงไว้ชัดเจนด้วยนะครับว่าทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้นะครับหรือว่าเคลมแล้วยังไม่ได้เงินอะไรต่างๆที่มาจากสินมั่นคงประกันภัยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องนะครับยื่นคำขอรับชำระหนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือก่อนหน้านี้เข้าใจว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยไปยื่นหลายรอบแล้วนะครับ ไม่ว่ากับบริษัทสินมั่นคงเองนะครับ หรือว่ากับศาลล้มละลายกลางใช่ไหมนะครับ แต่รอบนี้นะครับจะต้องยื่นอีกรอบหนึ่งเพราะว่าคนละหน่วยงานกันนะครับ ต้องไปยื่นกับกปว หรือกองทุนประกันวินาศภัยนั่นเอง โดยเขามีกำหนดระยะเวลาด้วยนะครับ ตั้งแต่ประกาศเริ่มให้ยื่นเนี่ยนะครับ มีเวลาแค่ 60 วันในการยื่นนะ แต่ตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีประกาศนะครับว่าให้เริ่มยื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่มีนะครับ ทางกปว หรือกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยเขาก็เขียนไว้ที่หน้าเว็บว่าจะมีการประกาศอีกครั้งในเร็วๆนี้นะครับ สามารถติดตามได้นะครับ 2 ช่องทางนะครับที่ Facebook ของกองทุนประกันวินาศภัย แล้วก็ www.gif.or.th เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถติดตามได้ 2 ช่องทางนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเข้าไปทำก่อนจริงๆ ก็มีขั้นตอนที่สามารถเข้าไปเหมือนลงทะเบียน สมัคร user อะไรไทย ID อะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ในแคปชั่นนะครับ ทีนี้นะครับคิดว่าทุกๆคนก็พอจะเดาได้อยู่แล้วนะครับว่าคนที่จะเข้ามารับหนี้ของสินมั่นคงต่อ ก็คงไม่พ้นใครอย่างที่เราเดาๆกันนะครับก็คือกองทุนประกันวินาศภัย หรือว่ากปว นั่นเอง โดยจุดนี้ครับก็มีความน่ากังวลอย่างที่ผมแล้วก็ Priceza Money เนี่ยเราเคยทำคลิปเล่าไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยตัวของกองทุนประกันวินาศภัยเองเนี่ยเขาแบกหนี้อยู่เยอะมากๆแล้ว ตอนนี้น่าจะอยู่ราวๆหลักหลายหมื่นล้านอยู่นะครับกับ 4 บริษัทประกันก่อนหน้าที่ปิดตัวไปเพราะโควิด และถ้ารวมหนี้ของสินมั่นคงเข้าไปอีกนะครับก็อีกหลายหมื่นล้านนะครับตรงนี้เนี่ยโอกาสที่หนี้ของกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยจะโตขึ้นไปถึงหลัก 100,000 ล้านเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับหนี้ผสมหนี้ผสมหนี้อย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับตัวของกองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วยเงินสมทบจากบริษัทประกันต่างๆนะบริษัทประกันภัยต่างๆเขาก็จะส่งเงินสมทบมารายปีมาให้นะครับคล้ายๆแบบเก็บค่าธรรมเนียมรายปีแบบนี้โดยจำนวนตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากนะครับหลักที่จะรายได้เข้ามาในแต่ละปีเนี่ยอยู่ที่หลักร้อยล้านเท่านั้นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่มเงินสมทบจากบริษัทประกันหรือว่าไอ้ค่าธรรมเนียมตรงนี้เขาเพิ่มจนแม็กซ์สุดแล้วนะขอเยอะสุดแล้วนะครับก็ยังไม่เพียงพอที่จะคืนหนี้ได้ในเวลาอันรวดเร็วนะครับ นั่นแหละนะครับมันก็เลยอาจจะส่งผลกระทบไปถึงลูกค้าของสินมั่นคงประกันภัยที่จะเข้าไปขอรับชำระหนี้ใหม่นี่แหละว่ามันอาจจะเป็นการรอคอยที่แสนยาวนานสำหรับลูกค้าสินมั่นคงทุกคนก็ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามครับผมว่าอาจจะพอมีลุ้นอยู่บ้างเนาะเพราะคำสั่งการเพิกถอนใบอนุญาตของสินมั่นคงครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มาจากคปภ.นะครับแต่มาจากกระทรวงการคลังโดยตรงเลย อันนี้เขาเซ็นมาให้เลยนะครับก็ถ้าคิดดูดีๆแล้วนะครับกระทรวงการคลังไม่รู้ว่าจะมีแผนบางอย่างหรือเปล่าหรืออาจจะเตรียมเงินสนับสนุนไว้ช่วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับแต่ก็ คิดหรือว่าเดาไปในแง่ดีไว้ให้ก่อนว่ากระทรวงการคลังจะช่วยเข้ามาอุ้มกองทุนประกันวินาศภัยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวยังไงจะเก็บมาเล่าให้ฟังในครั้งหน้าๆนะครับ แต่ที่สำคัญที่ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะ ก็คือการขอรับชำระหนี้นะครับต้องยื่นด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาประกาศปุ๊บนะครับ จะมีเวลาแค่ 60 วันนะครับ ถ้าเกิดยื่นไม่ทัน อาจจะไม่ได้รับชำระหนี้นั้นเลย หรืออาจจะล่าช้าไปอีกก็ได้นะครับ โอเค มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้ตอบไว้ในคลิปนี้ สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับ หรือจะทักเข้ามาได้เหมือนกันที่ Line @PricezaMoney นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาของประกันต่างๆ ได้เช่นกันนะครับ และสุดท้ายก่อนไปครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ผมก็ฝากทุกคนนะ กด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมก่อนไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเล่าให้ทุกคนฟัง ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ